และคุณผู้ชมตอนนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีคนที่เขาแอบอ้างเป็นนายทหารในเครื่องแบบนะคะแล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าไปยืมเงินคนอื่นคุณอัชวินบอกว่าจะเอาไปลงทุนก่อสร้างแต่สุดท้ายไม่คืนเท่านั้นยังไม่พอนะคะแต่ว่าไปแอบอ้างด้วยนะคะว่าสามารถฝากลูกหลานเข้าโรงเรียนนายสิบทหารได้แล้วก็มีหลายคนที่เชื่อนะคะคุณผู้ชมสูญเงินไปบางท่านก็เฉียดล้านบาทแล้วนะคะตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าสามารถควบคุมตัวได้แล้วนะคะเมื่อวานนี้ที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์สามารถจับกุมนายคนนี้ก็คือนายชัยรินทร์อิสรางกุลณอยุธยานะคะพร้อมกับเครื่องแบบนายทหารมีบัตรประจำตัวนายทหารสังกัดหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนอาวุธปืนและเครื่องกระสุนค่ะก็ก่อนหน้านี้คือมีผู้เสียหายนะคะสองรายเขาบอกว่ามาแจ้งความว่าถูกนายชัยรินเนี่ยฉ้อโกงเงินไปกว่าสามล้านบาทนะคะทางตำรวจก็บอกว่าหลังรับเรื่องคุณผู้ชมก็เลยติดตามตัวมาในที่สุดนะคะก็พฤติกรรมคือแอบอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินไปลงทุนรับเหมาก่อสร้างหลายล้านบาท
ครับ
มีรายหนึ่งนะคะก็สูญเงินไปประมาณ แปดหมื่น บาทด้วยกันนะคะนอกจากนี้ยังรับแจ้งด้วยว่าพฤติกรรมก็คือว่าเขาจะอ้างว่าสามารถฝากเด็กเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบกได้แต่สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งต้องให้ก็คือว่าเอาเงินมาให้เป็นค่าวิ่งเต้นนะคะพอตำรวจควบคุมตัวไว้ได้ก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะคุณผู้ชมมีหลายข้อหาด้วยกันค่ะ
ใช่ครับก็เบื้องต้นเองนะครับมีสองคดีนะครับเป็นคดีเกี่ยวกับฉ้อโกงมีคดีอาวุธปืนอีกหนึ่งคดีด้วยนะครับซึ่งตัวนายชนรินทร์เองนะครับก็ได้ใช้เงินสดเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทประกันตัวออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นทหารเก๊ด้วยนะครับไม่มีใบอนุญาตนะครับที่คงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมน่าจะมีผู้เสียหายนะครับถ้าเคยถูกนายคนนี้หลอกสามารถเข้ามา แจ้งความกับตำรวจได้เพิ่มเติมนะครับ